พวกคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกขายหน้าบ้างไหมครับ เขาคือเพื่อนห้องข้างล่างของผม
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
แต่เดิมผมรู้สึกว่าผมกับเขาไม่มีอะไรเหมาะกันเลย แต่
ขอโทษนะครับ คือผ้าผมมันตกที่ระเบียงห้องคุณนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปเก็บได้ไหมครับ
ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
เออผมซักแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผมขายหน้าที่สุดในชีวิตเลยนะครับ และนี่คือการเจอกันครั้งแรกระหว่างผมกับเธอ ผมไม่เคยคิดเลยว่า
นี่ค่ะของคุณ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะของคุณ
ขอบคุณครับ
จะฝนตกจะพายุเข้าก็มาเถอะ
สวัสดีครับ บังออนจังเลยนะครับ
บังเอิญหรือเปล่าคะ
ครับบังเอิญครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อวันนี้คุณอยากไปกินข้าวบ้านผมไหมครับ ถือซะว่าเป็นการตอบแทนที่คุณเก็บกางเกงในให้ผมอะครับ
อืม ได้สิคะ
วันนี้ลมก็แรงนี่หว่า ทำไมไม่มีกางเกงในตกลงมาเลย